5 ตัวเน้นชัวร์ประจำวันพฤหัสที่ 30 ตุลาคม 2568 นะครับ วันนี้อยู่กับเซียนบูมบอลเต็งเหมือนเคยครับผม เดี๋ยวไปเช็คกันบ้างเมื่อวานสักนิดนึงนะ เป็นยังไงกันบ้างนะครับ เมื่อวานนี้นะครับผมตัวแรกครับอาร์เซนอลเอาชนะไบรตัน 2-0 นะครับ ต่ออาร์เซนอล1ลูกกินเต็มนะฮะ ตัวที่ 2 นี่โอ้โหช้ำใจมากนะหงแดงลิเวอร์พูลครับแพ้พาเลซคาบ้านเลยนะฮะ0-3นะครับ ตัวนี้เนี่ยอยู่ต่อลิเวอร์พูลนี่โดนนะครับผม ตัวที่ 3 ครับ คู่นี้ก็เสียใจเหมือนกันครับผมวูฟแฮมตันแพ้กับเชลซีคาบ้านนะ3-4นะครับคู่นี้รองบุ๊คครึ่งลูกโดนนะครับ ตัวที่ 4 นี่หนักเลยโคโลนครับแพ้บาเยิร์นมิวนิกคาบ้านครับ1-4นะครับอยู่รองโคโลน2ลูกอันนี้ก็ยังโดนนะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายครับต่อนิโคลเซนครึ่งลูกนะครับนิโคลเซนชนะไป2-0นะฮะผลงานเมื่อวานนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะผมว่าไป รู้สึกผิดหวังกับไอ้คู่โคโลนนั่นแหละกับวูฟนะฮะหลักๆเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยววันนี้ขอแก้ตัวใหม่แล้วกันเพราะเมื่อวานเนี่ยผมก็บอกชัดเจนในคลิปนะว่ามันไม่ค่อยชัวร์เท่าไหร่บอลวันเมื่อวานนี้มันค่อนข้างจะเล่นยากนิดนึงนะครับแต่เดี๋ยววันนี้ผมว่าโอเคเลยวันนี้ถือว่าใช้ได้เลยนะครับผมถือว่ามีตัวสวยๆน่าจัดพอสมควรเหมือนกันนะครับก็จะเป็นในส่วนของ2คู่ครับจากกัลโช่เซเรียอาอิตาลีนะครับผม2คู่จากโกปาเดเรสเปนแล้วก็อีก1คู่จากซุปเปอร์ลีกสวิตเซอร์แลนด์นะครับแต่ก่อนไปฟังข้อมูลทั้ง5คู่กันครับผมขออนุญาตฝากประชาสัมพันธ์แบบเน้นๆอีกรอบหนึ่งนะครับกับกิจกรรมทายผลสกอร์ชิง iPhone 17 นะครับซึ่งเป็นกิจกรรมที่ต้องบอกว่าผมจัดเป็นครั้งแรกเลยนะที่แบบแจกของราคาแบบหลายหมื่นแบบนี้นะครับแถมยังมีการแจกเงินรางวัลทุกเดือนด้วยเดือนละ 3,000 บาทนะครับสำหรับพี่ๆที่เข้าร่วมกิจกรรมเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับถ้าเกิดใครสนใจครับที่จะเข้าร่วมกิจกรรมนะครับผมสามารถทักมาสอบถามหลังไมค์ได้เลยทาง LINE @bomb88 นะครับตอนนี้เนี่ยพี่ๆในกลุ่มเนี่ยมีอยู่กันประมาณ30คนนะครับผมขออีกสักนิดนึงนะผมอยากให้ได้สัก 40-50 คนนะครับแล้วเดี๋ยวจะได้เริ่มรันกิจกรรมกันเลยนะครับใครสนใจนะอยากจะร่วมสนุกนะครับผมกับกิจกรรมตรงนี้นะครับผมก็สามารถทักมาพูดคุยสอบถามกับผมได้เลยนะครับแล้วก็สุดท้ายนี้ครับผมใครเพิ่งเข้ามาช่องผมครั้งแรกนะครับหรือยังไม่ได้กดติดตามช่องผมอย่าลืมกดติดตามกด subscribe กันไปด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆนะฮะแล้วก็ข้อมูลดีๆจากเซียนบูมบอลเต็ง วันนี้มั่นใจอันนี้ผมพูดเลยนะฮะขอแก้ตัวจากเมื่อวานครับเดี๋ยววันนี้เน้นๆให้เลยนะฮะไปพร้อมแล้วลุยครับ คู่แรกครับผมพาไปดูศึกกัลโช่เซเรียอาอิตาลีเวลาเที่ยงคืนครึ่งนะครับชาวเกาะกายารีครับวันนี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของซัสซัวโลนะครับผม ทั้งสองทีมเนี่ยอันดับถือว่าใกล้เคียงกันเลยนะครับโดยทางฝั่งกายารีครับรั้งอยู่อันดับที่14ครับ8นัดมี9คะแนนยิง8เสีย10ประตูได้เสียติดลบอยู่2ลูกนะครับโดยผลงานของกายารีครับ5นัดหลังสุดเนี่ยชนะแค่เกมเดียวครับแล้วก็เสมอกับแพ้ไปอย่างละ2เกมแต่4เกมหลังสุดพวกเขายังไม่ชนะใครเลยนะครับเป็นการแพ้สลับเสมอกันมาโดยตลอดโดยเกมล่าสุดคือการบุกไปเยือนเวโรนาแล้วก็เสมอมาได้2-2นะครับซึ่งปัญหาสำคัญของกายารีเลยก็คงจะเป็นเรื่องของการเสียประตูนะครับผมที่ค่อนข้างเยอะละกันนะฮะในช่วงหลังๆนะครับแม้กระทั่งเกมยาวเอง2เกมหลังสุดก็ยังแพ้รวดนะฮะแบบยิงประตูไม่ได้สักประตูเดียวครับ ส่วนทางฝั่งของซาสโซโลอันดับดีกว่ากายารีนิดเดียวครับอันดับ 13 นะครับ8 นัดมี 10 คะแนนยิง 8 เสีย 9 ประตูได้เสียติดลบอยู่ 1 ลูกครับผมช่วงหลังๆเนี่ยชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 ครับแต่ 2 เกมหลังสุดก็ยังไม่ชนะใครเช่นกันนะฮะล่าสุดเพิ่งเปิดบ้านแพ้กับโรม่าไป0-1นะครับผมแต่เกมเยือนก็ถือว่าช่วงหลังแอบเหนียวอยู่เหมือนกันนะเพราะ2เกมเยือนหลังสุดเนี่ยไม่เสียประตูสักลูกเลยครับแล้วก็ชนะกับเสมอมาอย่างละ1เกมอีกด้วยนะฮะ การเจอกันของทั้งคู่ครับฤดูกาลที่แล้วกายารีทำได้ดีกว่าเก็บได้ทั้งเหย้าทั้งเยือนนะครับผมเกมเหย้าในบ้านกายารีชนะ 2-1 เกมเยือนนี่กายารีบุกไปชนะซัสโซโลถึงที่เลยนะครับ2-0นะครับผมแต่ภาพรวมยังไงสักก็ตามแต่ฤดูกาลนี้กายารีไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่ทำแต้มหล่นถือว่าค่อนข้างจะบ่อยเลยนะครับส่วนสภาพความพร้อมนะครับของทางฝั่งเจ้าถิ่นกายารีครับกุนซือฟาบิโอ ปิซาคาเน่นะฮะสภาพทีมโดยรวมถือว่าค่อนข้างสมบูรณ์เลยทีเดียวนะครับเพราะว่าขาดจริงๆก็เป็นแค่อันเดรเบลลอตตินะครับกองหน้าตัวเก่าที่บาดเจ็บซึ่งช่วงหลังๆก็ไม่ค่อยได้ใช้บ่อยอยู่แล้วขณะที่โยริมิน่าฮะกองหลังทีมชาติโคลอมเบียเนี่ยอาจจะกลับมาลงสนามได้อีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่เจ็บไปนานแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับไอ้ผู้เล่นชุดที่ใช้เป็นประจำเนี่ยผมว่าก็ยังอยู่กันครบนะครับเซนฮาฟก็จะมีทางด้านของลูปาโต้นะครับผมเป็นตัวค้ำอยู่เหมือนเดิมครับขณะที่ในแผงกองกลางและเกมรุกนะครับผมก็ยังคงพึ่งทางด้านของบอเรลี่แล้วก็เซบาสเตียโนเอสโปซิโตเหมือนเช่นเคยนะฮะก็เป็นชุดประจำที่ใช้อยู่ในช่วง 2-3 เกมหลังสุดนะครับส่วนฝั่งของทีมเยือนซัสโซโลครับผมฟาบิโอกรอสโซครับกุนซือหนุ่มครับอดีตแบ็กซ้ายทีมชาติอิตาลีวันนี้เนี่ยมีตัวเจ็บค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยทีเดียวโดยเฉพาะอย่างยิ่งครับกองกลางตัวหลักของทีมครับอย่างดานิเอลโบโลกานะครับผมเป็นตัวทีมชาติอิตาลีด้วยนะครับวันนี้ยังคงยืนยันว่าไม่พร้อมลงสนามเช่นเดิมครับกองหลังบอสเนียครับผมอย่างทาริกมูฮาเรโมวิชนะครับก็ยังคงเจ็บอยู่และอีกหนึ่งตัวครับคือโดเมนิโกเบอร์ราดีนะครับผมกองกลางอิตาเลียนอีกหนึ่งรายนะฮะนี่ที่พูดมาก็เป็นตัวที่ใช้ขับเคลื่อนทีมในฤดูกาลที่แล้วแทบจะทั้งสิ้นเลยนะครับอาจจะลำบากนิดหน่อยในช่วงนี้นะครับผมเกมรุกก็คงต้องพึ่งทางด้านของปีนามอนตินะครับแล้วก็ทางด้านของอาริอูฟาเดรานะครับอันนี้กองหน้าตัวทีมชาติแกมเบียเลยนะครับผมก็คงเป็นตัวหลักในเกมรุกครับขณะที่ตรงกลางยังดีหน่อยตรงที่ทางด้านของเนมายามาติชเนี่ยยังไม่เจ็บนะยังลงสนามกันได้อยู่นะครับผมคู่นี้ถือว่าค่อนข้างสูสีครับทั้งผลงานแล้วก็อันดับในลีกเพียงแต่ว่าช่วงหลังๆก็ต้องยอมรับว่าซาโซโลมีผลงานที่ดูแล้วคงเส้นคงวามากกว่านะครับกายารี่เนี่ยดูแล้วแอบเสียประตูง่ายไปหน่อยในความรู้สึกผมนะครับก็เลยรู้สึกว่าวันนี้เนี่ยถ้าจะมีทีมใดทีมหนึ่งที่เพลี่ยงพล้ำเนี่ยโอกาสที่กายารี่เจ้าบ้านจะเพลี่ยงพล้ำเนี่ยมีสูงกว่าพอสมควรเลยทีเดียวซาโซโลผมว่ายังดูแล้วเหนียวแน่นกว่านะครับผมแล้วก็มีตัวทีเด็ดทีขาดที่มากกว่าเชื่อว่าวันนี้น่าจะทำได้ดีแล้วก็บุกมาอย่างน้อยต้องไม่แพ้นะครับเรทเปิดมาเนี่ยกายารี่เป็นต่อแค่เสมอเท่านั้นเองนะครับผมขอเลือกอยู่รองทางฝั่งทีมเยือนซาโซโลนะ มุมเสมอถือว่าเยอะแต่มุมชนะก็ถือว่ามีไม่น้อยเช่นกันนะครับดูแล้วเสี่ยงทีมเยือนน่าจะคุ้มกว่าครับอยู่เชียร์ซัสโซโลทีมเยือนไปราคารองเสมอนะครับ ถัดมาคู่ที่ 2 ครับผมไปเปลี่ยนบรรยากาศที่สวิตเซอร์แลนด์กันบ้างครับกับศึกฟุตบอลซูเปอร์ลีกสวิสนะครับ ตี 2:30ครับวันนี้ Grasshopper จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ Young Boys นะครับผมก็ถือว่าเป็นคู่ที่ค่อนข้างใหญ่นะถ้าดูจากชื่อชั้นนะครับเพียงแต่ช่วงหลังเนี่ยทีมเยือนเนี่ยดูดีกว่าทางฝั่งของเจ้าถิ่นพอสมควรเลยทีเดียวนะถ้าพูดถึงช่วงประมาณสัก 4-5 ฤดูกาลหลังนะครับโดยสถานการณ์ปัจจุบันครับทางฝั่งของเจ้าถิ่น Grasshopper เนี่ยรั้งอยู่อันดับรองบ๊วยเลยครับก็คืออันดับที่ 11 นะครับ10นัดผ่านไปมีแค่ 9 คะแนนเท่านั้นครับยิง 14 เสีย 18 ประตูได้เสียติดลบอยู่ 4 ลูกนะครับผมผลงานช่วงหลังนะครับก็ถือว่าไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เพราะ 2 เกมหลังสุดแพ้รวดเลยนะครับแถมล่าสุดนี่โดนเซนต์กาเลนครับตบกระจายฮะ5-0นะครับผม2นัดหลังสุดยังทำประตูไม่ได้อีกด้วยนะฮะแต่ถ้าพูดถึงเกมในบ้านก็ถือว่าเป็นทีมหนึ่งที่ค่อนข้างเก่งละกันครับ ส่วนฝั่งของยังส์บอยนะครับปัจจุบันรั้งอยู่อันดับ5ครับ10 นัดมี 17 คะแนนนะฮะยิง 18 เสีย 19 ประตูได้เสียติดลบอยู่ 1 ลูกครับสถานการณ์สำหรับการคว้าแชมป์ต้องบอกว่าโอ้โหเหนื่อยครับผมเพราะว่าแต้มเนี่ยตามหลัง FC ทูนจ่าฝูงเนี่ยถึง 8 คะแนนเลยทีเดียวนะครับผมแต่ว่าแข่งน้อยกว่า 1 เกมถ้าวันนี้เนี่ยพวกเขาเก็บชัยชนะได้ครับจะทำอันดับเนี่ยแซงขึ้นไปอยู่ถึงอันดับ3ลีกเลยนะแซงทั้งซียงแซงทั้งบาเซิลเลยนะครับแมตช์นี้อาจจะต้องเน้นกันสักหน่อยนะสำหรับยังบอยแล้วช่วงหลังฟอร์มดีด้วยนะครับ2นัดหลังสุดชนะรวดเลยนะทั้งในฟุตบอลยุโรปที่เปิดบ้านชนะลูโดโกเรตได้นะครับแล้วก็เกมล่าสุดที่บุกไปเยือนทางด้านของซูริกแล้วก็ชนะกลับมาได้3-2ครับฤดูกาลก่อนเจอกันต้องบอกก่อนนะครับว่าเป็นผลงานที่ออกจะดีไปทางเจ้าบ้าน Grasshopper นะครับเพราะว่าเย่าเยือนครับ Grasshopper เนี่ยเปิดบ้านเอาชนะไปได้1-0นะครับขณะที่ เกมโอ้โหเกมเยือนยังบอยนี่ Grasshopper ฤดูกาลก่อนก็ชนะได้ด้วยนะฮะ1-0เช่นกันครับเจอกับ Grasshopper เมื่อไหร่นี้ไม่ใช่งานง่ายๆเลยนะแต่วันนี้เนี่ยทางฝั่งของเจ้าถิ่น Grasshopper ครับอาจจะ drop ลงไปพอสมควรเลยนะครับเพราะว่าทางด้านของกองกลางนะครับอย่างมาเตโอมันตินี่ครับตัวดาวรุ่งนะครับทีมชาติอิตาลีอยู่19นะครับเป็นเด็กวัย18 ปีนะฮะซึ่งเป็นตัวหลักของทีมเนี่ยโดนใบเหลืองแดงไปแมตช์ที่แล้วครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยติดทดแบนชัวร์ๆลงสนามไม่ได้แต่นั่นก็เป็นแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับที่บาดเจ็บไปนะครับที่เหลือเนี่ยลงครบเลยแล้วก็ Grasshopper นี่จะเป็นทีมพันธมิตรกับหลายๆทีมที่เป็นทีมยักษ์ใหญ่ของยุโรปนะครับดังนั้นเนี่ยจะได้ยืมตัวพวกนักเตะดาวรุ่งมาใช้กันเยอะมากๆครับไม่ว่าจะเป็นโจนาธานแอปเจนเซ่นครับกองหน้าเดนมาร์กนะครับผมจากอะคาเดมี่ของไบเยิร์นมิวนิกฮะโอ้โหตัวนี้เล่นโคตรดีเลยนะใส่เบอร์ 10 แล้วก็จะมีนิโคลัสมูซี่นะครับผมกองหน้าวัย 22 ปีของสวิตเซอร์แลนด์นะครับอันนี้เนี่ยเป็นเด็กปั้นของสโมสรเองเลยยิงไปแล้ว 8 ประตูนะครับในฤดูกาลที่แล้วเดี๋ยวรอดูซิว่าวันนี้เนี่ยจะฮอตหรือเปล่านะฮะเพราะว่าเจอกับยังส์บอยเนี่ยก็ถือว่าเหนื่อยนะครับพวกเขาเนี่ยเป็นทีมที่ลุ้นแชมป์ได้ทุกฤดูกาลอยู่แล้วนะสำหรับยังบอยเป็นทีมระดับเขาเรียกว่า ระดับยุโรปนะครับผมและตัวผู้เล่นหลายๆตัวก็มีความเก่านะครับไม่ว่าจะเป็นกองหน้าครับตัวใหม่อย่างเซอร์จิโอ คอร์โดวาฮะกองหน้าทีมชาติเวเนซุเอลานะครับรวมไปถึง อีกหนึ่งปีกขวาที่เล่นได้ดีบ้างครับคือคริสเตียนฟัสแนกนะครับผมนัดก่อนนี้ก็เป็น Man of the Match ด้วยนะครับฤดูกาลก่อนยิงไปถึง11ลูกนะฮะไหนจะตัว playmaker อย่างอามินกิโกวิชครับผมเป็น playmaker ทีมชาติบอสเนียแล้วก็ปีกสวิตเซอร์แลนด์หนึ่งตัวอย่างโจเอลมอนเตโรนะฮะคือยังบอยมีแต่ของดีๆพูดเลยครับผมนักเตะคุณภาพทั้งนั้นนะฮะวันนี้ยังเหนือกราสฮอปเปอร์พอสมควรครับถึงแม้ว่าบุกมาเยือนกราสฮอปเปอร์ช่วงหลังเนี่ยแทบจะไม่ชนะเลยก็ตามแต่ถ้าดูจากสถิติแต่ถ้านับผลงานณปัจจุบันผมว่ายังไงซะสวิตเซอร์แลนด์ดูแล้วก็ยังน่าไว้วางใจมากกว่าทางฝั่งเจ้าบ้านอยู่ดีโดยคุณภาพนักเตะนะครับด้วยฟอร์มการเล่นในช่วงหลังนะครับผมเชื่อว่ายังไงซะพวกเขาน่าจะ บุกไปเอาชนะกราสฮอปเปอร์ได้นะถึงแม้ว่าอาจจะไม่ใช่เกมที่ง่ายดายซะทีเดียวครับแต่เชื่อว่ายังไง3คะแนนน่าจะอยู่ที่ทางฝั่งของทีมเหลืองดำนะครับ วันนี้ขออยู่ต่อทางฝั่งยังบอยทีมเยือนไปราคาครึ่งลูกครับ ถัดมาคู่ที่3ครับกลับไปดูกันโชซีเรียอาอิตาลีอีกรอบหนึ่งครับ ตี 2:45 นาทีฮะวันนี้ครับทีมน้องใหม่ปีซ่าครับจะเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของอินซีฟ้าขาวลาซิโอนะครับทางฝั่งทีมน้องใหม่อย่างปีซ่านะครับปัจจุบันเนี่ยเป็นรองบ๊วยนะครับ8นัดมี4คะแนนฮะยิง5เสีย12ประตูได้เสียติดลบ7ลูกนะครับผมก็ต้องบอกว่าแหมดูแล้วเนี่ยโอกาสที่จะอยู่รอดปลอดภัยเนี่ยยากซะเหลือเกินนะครับเพราะว่าผลงานของปีซ่าเองครับฤดูกาลนี้เลยนะฮะนับตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาครับยังไม่ชนะใครเลยครับผมไอ้4คะแนนที่ได้เนี่ยคือมาจากการเสมอ4เกมนะครับโดยในช่วง5นัดหลังสุดนี่เสมอ3แพ้2นะครับผมก็โอ้โหผลงานค่อนข้างแย่ครับแต่จุดเด่นหนึ่งที่ผมต้องขอชื่นชมนะปีซ่าเป็นทีมที่เล่นในบ้านเนี่ยค่อนข้างจะเหนียวแน่นมากๆนะครับเพราะว่า2เกมหลังสุดเนี่ยเกมในบ้านไม่เสียประตูเลยถึงแม้ว่าจะชนะไม่ได้นะครับเสมอทั้ง เวโรนาแล้วก็ฟิออเรนติน่าด้วยสกอร์เดียวกันคือ0-0นะครับเพราะฉะนั้นบุกมาเยือนปีซ่าอาจจะไม่ได้ว่า ง่ายๆซะทีเดียวนะสำหรับลาซิโอวันนี้นะครับส่วนทางฝั่งของอินซีฟ้าขาวครับปัจจุบันอยู่ที่10ครับกลางตารางเลย8นัดมี11คะแนนยิง11เสีย7ครับประตูได้เสียบวกอยู่4ลูกนะครับจุดเด่นของลาซิโอคือช่วงนี้ฟอร์มเริ่มขึ้นครับ4นัดหลังสุดนี้ไร้พ่ายครับชนะ2แล้วก็เสมอ2เกมล่าสุดนี้เพิ่งเปิดบ้านตบยูเวนตุสไป1-0นะครับย้อนกลับไปมีบุกไปเสมออตาลันตาได้ถึงถิ่นเลย0-0ครับถือว่าไม่ธรรมดาครับฟอร์มช่วงนี้ลาซิโอนะฮะใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ เจอกันล่าสุดนี่นานมากนะตั้งแต่ปีฤดูกาล 1990 ถึง 1991 นะครับในปีสุดท้ายก่อนที่ปีซ่าเนี่ยจะตกชั้นไปอยู่ซีรีส์บีนะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยลาซิโอทำได้ดีกว่าครับเกมเหย้าลาซิโอเสมอ 0-0 ครับส่วนเกมเยือนปีซ่าที่สนามแห่งนี้ก็เป็นลาซิโอที่บุกมาชนะได้ในครั้งล่าสุดครับ1-0นะฮะอันนี้คือย้ำนะว่าปี 1991 นะครับนานมากแล้วนะครับรวมๆ20 กว่าปีแล้วนะฮะขณะที่สภาพความพร้อมวันนี้ครับผมเจ้าถิ่นปีซ่าของอัลเบโต จิราเดโนนะครับก็จะมีตัวเจ็บอยู่ 4-5 ตัว แต่ว่าเป็นตัวเดิมๆทั้งนั้นครับไอ้ที่ตัวเจ็บนะครับหลักๆเลยนะที่มองว่ากระทบกับทีมก็คงจะเป็นทางด้านคาวินสเต็งนะครับผมกองกลางเนเธอร์แลนด์นะฮะเป็นตัว playmaker หมายเลข10เลย แล้วก็เซนเตอร์ฮาล์ฟตัวเก่าอย่างราอูลอาบิโอนะครับในวัย 40 ปีเล่นอยู่กับปีซ่านะครับแล้วก็จริงๆต้องบอกว่าเป็นตัวที่ลงสนามค่อนข้างบ่อยอีกด้วยนะครับนอกนั้นก็ไม่น่าจะใช่ตัวหลักอะไรของทีมนะครับตัวหลักตัวหนึ่งเนี่ยก็ยังลงสนามกันได้อยู่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งครับในตำแหน่ง playmaker อย่างมาเตโอทราโมนีนะตัวนี้เล่นดีนะฮะน่าจะดีแบบว่าระดับต้นๆของทีมเลยนะครับผมแต่ผมจะบอกให้ว่ารู้ไหมว่าในทีมนี้ตัวไหนที่มีค่า scoring นะครับผมคะแนนการเล่นดีที่สุดเฉลยเลยราอูลอาบิโอนะครับผมจอมเก่าวัย 40 ปีเล่นดีที่สุดนะฮะต้องพึ่งคนแก่นะทีมนี้นะส่วนทางฝั่งของทีมเยือนครับผมลาซิโอครับกุนซือมาริซิโอซารีนะครับผมกุนซือจอมเฮียบฮะวันนี้เนี่ยมีตัวเจ็บอยู่ประมาณสัก 5-6 ตัวครับแต่ไอตัวที่กระทบเลยหลักๆเลยก็คงหนีไม่พ้นกองหน้าอย่างวาเลนตินคาสเตลานอสนะครับผมกองหน้าทีมชาติอาร์เจนตินาที่ฟอร์มฮอตมากๆในช่วงหลังแต่วันนี้เจ็บนะฮะลงสนามไม่ได้นะครับผมนอกจากนี้แล้วนะครับก็ยังมีทางด้านของซามูเอลกีกอสนะครับอีกหนึ่งกองหลังทีมที่บาดเจ็บไปนะฮะฟิซโยเดเล่บาชิรูครับผมกองกลางไนจีเรียนตัวจริงทีมชาติอีกหนึ่งตัวครับที่บาดเจ็บแล้วก็ทางด้านของนิโคโลโรเวล่าครับก็เป็นปีกนะฮะผมทีมชาติอิตาลีก็เป็นอีกตัวที่บาดเจ็บไปก็เจ็บค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะครับอย่างดีว่าแผงกองหลังยังอยู่ครบนะทั้งอลิโซโรมาโยลี่นะครับผมนะฮะมาเรโอลาซารีแล้วก็มาเรโอกีล่าฟูเอนเตสนะครับส่วนเกมรุกเนี่ยก็คงต้องพึ่งทางด้านของมาเทซัคยีเป็นตัวหลักนะครับกับทางด้านของกุสตาฟอิซักเซนนะครับผมกองหน้าทีมชาติเดนมาร์กนะฮะโดยมีบูไลเดียครับเป็นตัวสอดแทรกอีกตัวหนึ่งนะครับ แน่นอนแหละคุณภาพทีมลาซิโอเนี่ยยังคงเหนือกว่าผมมองว่าเหนือกว่าเยอะมากๆด้วยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงหลังที่ลาซิโอเนี่ยฟอร์มเริ่มขึ้นมาเกมนี้ถ้าบุกไปเนี่ยเพื่อชนะปีซ่าเลยเนี่ยบอกเลยว่าไม่ง่ายหรอกโอกาสเสมอก็ถือว่ามีพอๆกันนะครับแต่ว่าด้วยเรทเป็นเปิดมาต่อปอปอผมมองว่ามุมเสี่ยงถือว่าคุ้มนะครับเพราะผมไม่เชื่อว่าปีซ่าเนี่ยจะถึงขั้นเอาชนะลาซิโอได้ช่วงหลังลาซิโอฟอร์มดีมากๆด้วยนะครับผมกำลังขาขึ้นนะครับเชื่อว่าถึงที่สุดมีโอกาสที่บุกมาเฉือนได้ด้วยสกอร์แบบฉิวเฉียดแต่นอกเหนือจากการลงทุนทางฝั่งลาซิโอแล้วยังมีเรื่องของสกอร์ต่ำที่น่าสนใจนะครับเปิดมา2ลูกควบ2ลูกครึ่งผมว่าเชียร์ได้อยู่นะคู่นี้ฝากไว้2บินขอเน้นที่สกอร์ต่ำ2ลูกควบ2ลูกครึ่งนะครับแล้วก็อยู่ต่อลาซิโอทีมเยือนราคาปปนะครับผมแต่ขอเน้นที่สกอร์ต่ำนะย้ำนะครับ ถัดมา2คู่สุดท้ายครับเราอยู่ที่สเปนกันยาวๆเลยนะครับกับศึกโกปาเดเรครับตี 3ตรงวันนี้นะครับผมแอตเลติกเยดาจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเอสปันยอนนะครับ เอาเป็นเจ้าถิ่นก่อนละกันนะชื่อไม่คุ้นเคยนะครับผมแอตเลติกเยดาเนี่ยก็ปัจจุบันนะครับผมเล่นอยู่ในระดับเซกุนดาดิวิชั่นนะครับแต่เป็นเซกุนดาแบบลงไปอีก3 step เลยครับก็คืออารมณ์ประมาณว่าลีก2ของ ลีกอังกฤษอะไรประมาณนี้นะครับค่อนข้างจะห่างเอสปันยอนเยอะพอสมควรเลยทีเดียวนะครับผมชนะ1เสมอ2แพ้2นะครับจาก5เกมหลังสุดนะครับโอ้มีชนะแค่เกมเดียวคือชนะบาร์เซโลนาเบนะครับผม นอกนั้นนี่ก็เก็บชัยชนะไม่ได้เลยนะครับส่วนฝั่งของเอสปันยอนนะครับผมก็พวกเขาเนี่ย เป็นทีมดังอยู่แล้วอันนี้ไม่ต้องพูดกันเยอะนะครับช่วงหลังฟอร์มดีด้วยชนะมา2เกมติดในลีกนะครับทั้งเอลเช่แล้วก็เรอัลโอเวโดนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยเอสปันยอนอันดับในลีกนี่อยู่ที่5เลยทีเดียวนะครับฟอร์มดีฮะและที่ผมชอบนะครับคือครั้งนี้จะเป็นการเจอกันครั้งแรกของทั้ง2ทีมด้วยนะครับนี่ไม่เคยเจอกันมาก่อนเลยนะฮะในความที่ว่ามันค่อนข้างจะ ดิวิชั่นห่างกันมากเหลือเกินครับส่วนเรื่องสภาพความพร้อมวันนี้นะครับผมเอาทางฝั่งของแอตเลติกเยดาเนี่ยผมว่าพูดไปก็คงไม่มีใครรู้จักนะครับเพราะว่านักเตะบางคนเนี่ยยังเป็นนักเตะกึ่งอาชีพได้ซ้ำไปฮะหลายๆคนนี่ยังไม่มีค่าตัวอย่างเป็นทางการใน Market Value ด้วยนะครับผมว่าข้ามไปดูทางฝั่งเอสปันยอนดีกว่านะฮะว่าทีมใหญ่เนี่ยมีความพร้อมมากน้อยแค่ไหนนะครับผมเบื้องต้นที่ทราบมาเนี่ยตัวผู้เล่นที่บาดเจ็บต้องบอกว่ามีแค่ฮาวิปัวโดเป็นแค่รายเดียวเท่านั้นเองนะครับนอกนั้นเนี่ยลงสนามก็ได้ทั้งหมดนะอยู่ที่ว่าจะจัดชุดใหญ่แค่ไหนเท่านั้นเองครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของ เอสโปซิโตหรือว่าพอลโลซาโนนะครับรวมไปถึงโรเบโตเฟอร์นันเดสยานนะครับผมกองหน้าตัวเก่งที่ยืนคู่กับชาวปิเกลกองหน้าคองโกวันนี้ลงสนามกันได้หมดเลยนะฮะผมแต่ผมเชื่อเหลือเกินแหละว่าคงต้องมีการ rotation ตัวผู้เล่นประมาณหนึ่งโดยเฉพาะตำแหน่งผู้รักษาประตูนะครับเดมิโตวิชผู้รักษาประตูมือหนึ่งของทีมเนี่ยวันนี้เชื่อว่าน่าจะได้พักแน่ๆครับคงใช้โกมือ2ลงเล่นนะในฟุตบอลถ้วยนะครับก็ต้องบอกว่าค่อนข้างจะห่างชั้นกันมากมายมหาศาลมากๆครับผมคือเยอะเกินไปอ่ะจนผมมองว่าไม่รู้เหมือนกันว่าทีมเจ้าถิ่นเนี่ยเยด้าจะเอาอะไรไปสู้จริงๆครับเอสปันยอนต่อให้จะใช้ชุดผสมลงเนี่ยถ้าผสมสักครึ่งหนึ่งผมว่ายิงประมาณ 6-0 นะฮะแต่ถ้าเกิดสมมติว่าใช้สำรองลงยกกระบี่เลยเนี่ยมันก็ดูแปลกๆไปซะหน่อยถึงแม้ว่าเอสปันยอนอันดับในลีกตอนนี้จะดีบางคนอาจจะมองว่าเอ้ยบอลถ้วยจะทิ้งหรือเปล่าผมว่าไม่ทิ้งนะเพราะว่ามันก็เหมือนเป็นโอกาสอันดีครับที่จะเป็น shortcut ให้เอสปันยอนเนี่ยไปเล่นฟุตบอลยุโรปได้หากคว้าแชมป์ได้ซึ่งมันมีโอกาสเกิดขึ้นได้นะครับผมเพราะว่ารายการพวกนี้ทีมใหญ่ๆอย่างพวกบาร์ซ่ามาดริดอะไรพวกนี้เขาใช้ตัวสำรองกันอยู่แล้วดังนั้นเชื่อว่าวันนี้ครับผมด้วยความมันห่างชั้นเกินไปครับเอสปันยอนจะเอาชนะเจ้าถิ่นแอตติกเยดาได้ในท้ายที่สุดนะครับผมเลยเปิดแพงมากแพงโคตรๆเลยฮะ2ลูกครึ่งควบ3นะครับยิง3ลูกยังได้แค่ครึ่งเดียวแต่ผมเชื่อว่าวันนี้เอสปันยอนมานะครับของแท้จัดไปครับคู่นี้อยู่ต่อเอสปันยอนทีมเยือนราคา2ลูกครึ่งควบ3ครับ และคู่สุดท้ายนะครับผมเตะตี 3ตรงนะครับเป็นทางด้านของ พาลมาครับวันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเรอัลเบติสนะครับก็เป็นทีมต่างชั้นเจอกับทีมในลีกสูงสุดอีกแล้วนะฮะโดยรอบที่แล้วครับทางฝั่งของเบติสเนี่ยไม่ต้องเล่นนะพาสเข้ามารอบนี้อัตโนมัติครับแต่พาลมาเดริโอครับผมทีมเจ้าถิ่นเนี่ยรอบก่อนต้องเล่นกับแอตเลติโกเมลิล่านะครับแล้วก็เอาชนะไปได้นะครับเย่าเยือนด้วยสกอร์รวม10-0ครับ 5-0 2 เกมเลยฮะโอ้โหเฮ้ยทำไมมันยิงกันห่างชั้นขนาดนี้ขอไปดูซะหน่อยพาลมาเดริโอเนี่ยมันเป็นทีมระดับไหนครับพอไปส่องมาแล้วนี่ไอสโมสรนี้นี่มันก่อตั้งมาตั้งแต่ 1977 นะครับผมแต่ว่าบางช่วงก็จะห่างหายไปครับแล้วก็เล่นเฉพาะในลีกภูมิภาคอะไรแบบนี้นะครับผมคือต้องบอกว่าเอางี้ดีกว่าเป็นทีมกึ่งอาชีพแล้วกันนะครับผมเชื่อว่าจริงๆนักเตะส่วนใหญ่ได้เป็นนักเตะสมัครเล่นด้วยซ้ำไปนะฮะ ส่วนทางฝั่งของเรอัลเบติสครับผมทีมเยือนแน่นอนแหละเป็นทีมระดับ ลีกาสูงสุดนะครับผมแต่ผลงานช่วงหลังไม่ค่อยดีนะ5นัดหลังสุดชนะ2เสมอ2แพ้1ครับ3เกมหลังสุดยังไม่ชนะใครเลยล่าสุดเปิดบ้านชนะขออภัยเปิดบ้านแพ้แอตมาดริดไปนะครับ0-2นะครับผมผลงานในลีกก็ยังคงต้องไล่ล่าหาความสำเร็จต่อไปนะสำหรับเบติสครับแต่วันนี้เดี๋ยวบอลถ้วยเนี่ยต้องมาพักกันดูซะหน่อยว่าจะเอายังไงดีจะจัดตัวผู้เล่นชุดที่ดีที่สุดเลยไหมหรือว่าจะผสมมากน้อยแค่ไหนนะครับเพราะว่าตัวหลักๆในเกมรุกครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของเอลซาซูรี่นะครับแอนโทนีพาโบโฟนาวนะครับผมรวมไปถึงชูโชเฮอร์นันเดสแม้ทั้งกองกลางตัวเก่าอย่างทางด้านของซอฟยันอาราบัตและพวกเนี้ยก็ไม่มีปัญหาการบาดเจ็บนะครับลงสนามก็ได้ทั้งหมดเลยอยู่ที่ว่าวันนี้จะจัดทัพอย่างไรเท่านั้นเองนะต้องบอกก่อนนะครับผมเพราะว่าเจอทีมระดับเนี้ยบางทีมันก็พูดยากเนาะฮะแต่ว่าฝั่งนู้นไม่ต้องห่วงนะชุดใหญ่อยู่แล้วซึ่งผมขอผ่านจริงๆเพราะผมพยายามจะหาข้อมูลนักเตะแอบไปดูมาแล้วล่ะโอ้โหแต่แบบผมว่าพูดไปก็ไม่เป็นประโยชน์นะทำให้คลิปยาวเปล่าๆเพราะนั้นข้ามไปดีกว่าสรุปให้เลยคู่นี้เบติสเหนือกว่ามากมายมหาศาลแบบโคตรโคตรอยู่ที่ว่า คุณมึงจะยิงถึงหรือเปล่าและสนามรังเหย้าของทางด้านของพามาเดลริโอคุณเชื่อไหมว่าความจุแค่ 1,500 คนเนี่ยนะเป็นทีมระดับท้องถิ่นจริงๆอ่ะลองนึกภาพว่าทีมหมู่บ้านเจอกับทีมระดับแบบ อะไรดีอ่ะสมมติทีมหมู่บ้านหนองกี่เจอกับทีมสโมสรการท่าเรืออย่างเงี้ยคุณว่ามันจะเอาอะไรไปสู้อ่ะผมบอกตรงมันสู้กันไม่ได้นะครับผมคู่นี้ตั้งใจหยิบยกขึ้นมาเพราะว่าเล็งเบติสไว้แล้วตั้งแต่แรกเลยนะครับต่อแพงมากครับยิง5ลูกได้ตังค์ครึ่งเดียวครับต่อ4ลูกครึ่งควบ5แต่วันนี้เนี่ยผมว่าเบติสน่าจะจัดนะแล้วก็ยิงยับอ่ะผมว่าน่าจะมี 7-8-0 ให้เห็นได้ซ้ำไปในความรู้สึกผมนะครับวันนี้เขียวขาวเอาจริงนะครับผมอยู่ต่อเบติสได้เลยครับ เรียบร้อยนะครับผม5คู่ตามนี้เดี๋ยวพาทวนอีกรอบนะครับคู่แรกครับผมอยู่รองซาโซโลราคาเสมอนะครับคู่ที่2ครับต่อยังสบอยทีมเยือนราคาครึ่งลูกนะครับคู่ที่3ครับผมขอเน้นไปที่สกอร์ต่ำ2ลูกควบ2ลูกครึ่งเป็นหลักนะครับแล้วก็อยู่ต่อลาซิโอราคาปปครับคู่ที่4ครับอยู่ต่อเอสปันยอลราคา2ลูกครึ่งควบ3นะฮะและคู่ที่5ครับของแพงคือของดีจับไปที่เรเบติสทีมเยือนราคา4ลูกครึ่งควบ5นะครับฝากไว้ประมาณนี้ด้วยละกันและโอกาสนี้เองครับกราบเลยครับขออนุญาตย้ำอีกสักครั้งครับผมกับกิจกรรมทายผลสกอร์ชิง iPhone 17 ของผมนะครับตอนนี้ขาดสมาชิกอีกไม่กี่คนผมจะเริ่มกิจกรรมแล้วใครที่คิดอยู่ว่าอยากจะร่วมกิจกรรมไหมทักไปกลัวเป็นมิจฉาชีพหรือเปล่าเฮ้ยไม่ต้องห่วงครับผมไม่ใช่มิจฉาชีพนะฮะทักมาหาผมได้เลยหลังไมค์อยากจะคุยเรื่องอะไรก็บอกมาเลยอยากทราบกติกาอยากทราบเงื่อนไขหรือว่าอยากจะร่วมลงทุนกับผมนะครับ สอบถามมาได้เลยหลังไมค์ทางไลน์ @bomb88 นะครับผมที่นี่ที่เดียวจบไม่มีที่อื่นนะครับหรือถ้ายังไม่ชัวร์กดติดตามกด subscribe กันไว้ก่อนได้เลยนะครับผมจะได้สนิทกันมากขึ้นแล้วก็ไม่พลาดข่าวสารดีๆจากช่องของเซียนบูมบอลเต็งนะครับอย่างอยากให้เพื่อนๆเนี่ยมาร่วมกิจกรรมกันเยอะๆนะเพราะว่าไอตัวกิจกรรมตรงนี้นี่กว่าผมจะเริ่มชูดได้เนี่ยก็ไม่ใช่ง่ายๆนะครับผมตอนนี้เนี่ยรอสมาชิกอีกไม่กี่คนจะได้เริ่มกันแล้วยังไงฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนเพื่อนๆครับขอให้ค่ำคืนนี้เฮงๆรวยๆกันทุกคนนะครับผมเจอใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ